ไอ้เหี้ยพวกมึงไหวกันอยู่แล้ว คือเอาง่ายตอนนี้เราเป็นจักรพรรดิที่ไม่มีมงกุฎเว้ยพวกมึงไปเอามงกุฎมาให้กูดิเสือสู้ไม่สู้
สู้ ลาลาด้วย
Yeah, yeah, 23, I done coming up. Do this out of here. Baby กู came with bands, let me flex up all night. ไม่อยากคิดจะเข้ามาแทน มันไม่แค่ตัวกู only one อยากยินในเคมีดีกรีให้คนที่มันปลอมให้พวกมึงระวังกูอยู่ในเกมมา5 ปีกูเห็นมันอยากลอง but I ain't feel now ในเมื่อก่อนกูก็ไม่เคยมีตอนนี้นั่งดูตามมันเข้ามา อยู่สภาพเป็นผิวแทบจะโอดีแต่ว่ากูมีพี่กูข้างๆเธอต้องการให้กูเป็น no me ขอโทษที I'm rich to star and I'm with the gang on one day we gon' live it on the life. ผู้คนจะชี้พวกกู famous แต่ว่าข้างในกูไม่เพนในทุกๆวันกูต้อง pray ใครบอกว่ากูเป็นกันเองไม่รู้แต่มึงพูดกันไม่เองกูให้มึงดูกูจากในเพลงเพราะว่ากูพูดทุกอย่างลงเพลงเหมือนลีนอนพูดอย่างมากเฮ้ยอีดอกไม่มีสักบาทเธอรู้อีดอกกูกำลังกลายเป็น star ก่อนจะ20 feel like a one mil 2020ถ้ามึงจะเล่นกูให้มึงไปที่อื่นที่กูจะคุยก็มีแต่เรื่อง money เด็กบ้านนอกหาเงินดอลลาร์อยากกินที่ take it over no cap ก่อนเล่นกับกูมึงเช็คสภาพแล้วกูจะไม่บอกว่าพวกมึงดาวออกมาจากอีสานมึงรู้แดดมันแรงกูออกมาจากที่ที่มันไม่มีแสงแค่เด็กคนนึงไม่มีใครมาแล้วตอนนี้ตัวกูมีทั้งเพชรและแสงกูจำได้ดีไหมไม่ใครเข้ามามองกูกูเลยหันมาทำตัวเองปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ demon เพราะสุดท้ายก็เหลือแค่กูเอง Bad little bitch keep coming โทษที่กูวนอยู่กับ DJ Spin ที่กูมา keep coming คนที่ทำให้ตัวกู climbing เพชรกูสะอาด don't touch it shout out to my fans แล้วกูแดก lean for this pain กูยังไม่ว่าง play no games แล้วมันห่างกันคนละ day เธออยากจะเจ็บ bitch no way กลับไปที่บ้านบอกกับพี่กู I can't be six racks 600,000ในบัญชีกูพาแม่กูไปเที่ยวทะเล แล้วมึงอยากจะเห็นชื่อกูฟอมึงกับกูหูจักกันอยู่บ่เพราะฉะนั้นกูคิดว่ามึงพอทางชีวิตกูยังรวยแล้วกันนะเมื่อก่อนกูก็ไม่เคยมีตอนนี้นั่งดูตามมันเข้ามา อยู่สภาพเป็นผิวแทบจะโอดีแต่ว่ากูมีพี่กูข้างๆเธอต้องการให้กูเป็น no me ขอโทษที I'm rich to star and I'm with the gang on one day we gon' live it on the life, yeah.
กูไม่ค่อยเป็นกันเองพวกมึงก็รู้ว่าพวกกูน่ะมา yeah พวกกูไม่เป็นกันเองหยุดกูไม่ได้เพราะพวกกูน่ะมาแรงอะกูกับพี่กูมาฉลามมึงคงไม่กล้าโดดลงไปในทะเล I don't really give a fuck what they say กูกับ HK จะบินไปที่ LA And I don't need to say sorry และถ้าเรื่องนั้นกูไม่ใช่คนผิดพวกมึงอยากจะ backdoor me แล้วกู make sure ว่าประตูบ้านกูปิดสู้ๆน่ะเป็นอย่างน้อไปลุดอีหยังกันมาน้อนี่พวกมึงอย่าเอาแต่นอน เอาไปหาเงินให้แม่กับพ้อง I wanna shout out to ห้วยเม็กเด็กทุกวันนี้มันไม่ใช่เด็กปืนของแบงค์พันเอาขึ้นมา flex ไม่มีวันหมด กูต้องการ save ปีศาจเป็นคนบอกพวกกูเองเพลงมึงมันโมมันนอกกันไปเองเป็นแค่มาน้อยยังร้องได้แค่เองพวกมึงคงกลับไปทบทวนตัวเองมึงไม่ต้องพูดว่ามึงเป็นนักเลงไอ้มึงกับเติร์กแต่ไม่มีมึงโคตรเลงมึงเล่นกับกูไม่ได้กูไม่ใช่เกมกูคือคนเดิมและกูไม่เคย change 200บนทางด่วน I went the same ใส่เพชรใหม่ boy I did it again กูไม่เคยสนหรอกเกี่ยวกับ fame กูไม่เคยสนแก๊งที่มึงเคลม สอนให้เด็กมันเดินตามกูแต่มันตามกันมันเอง มึงสร้อยกูราคาเป็นล้านเย็ดแม่กูได้มาจากเพลง และมึงเทียบกูไม่ได้ถ้ามึงไม่ได้หาเงินด้วยตัวเองขณะที่กูนั้นเย็ดกับนางแบบมึงก็ทำได้แค่ช่วยตัวเอง